สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็จะมาแนะนำสินค้านะครับในเว็บที่ชื่อว่า 724 Market นะครับเวลาท่านคีย์นะครับที่ช่องเว็บไซต์นะครับก็คือ 724.co.th ได้เลยนะครับ 724 Market นะครับก็เป็นแหล่งรวมสินค้าออนไลน์นะครับทันทีที่ท่านเข้ามาเนี่ยนะครับท่านเองก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกนะครับโดยการสมัครฟรีนะครับแล้วก็มีส่วนลดนะครับในการซื้อสินค้าต่างๆนะครับในตลาดรวมของ 724 Market นี้นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมเองเนี่ยจะมาแนะนำนะครับในส่วนหนึ่งนะครับก็เรียกว่าตรงนี้ก็คือรถมือสองนะครับเดี๋ยวเราคลิกไปที่รถมือสองเลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็จะเห็นว่ามีรถเด็ด724อยู่นะครับก็หลากหลายคันนะครับที่ให้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับแล้วก็เป็นเว็บที่มีการซื้อขายกันนะครับแต่ว่าที่เรามาแนะนำเนี่ยก็คือมาแนะนำรถที่ท่านเนี่ยจะซื้อนะครับแล้วก็มีวิดีโอแนะนำนะครับแล้วก็มีพันธมิตรต่างๆนะครับทั้งเรื่องของอู่รถยนต์นะครับประกันภัยนะครับแล้วก็สินเชื่อด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็มาดูกันเลยนะครับวันนี้เราจะมาแนะนำในเรื่องของ Mazda นะครับคันนี้ผมดูแล้วนะครับราคาเนี่ย399นะครับเป็นราคาที่น่าสนใจเลยนะครับเขาก็จะบอกว่าเป็นรถ Mazda 2 นะครับ 1.3 นะครับก็จะเป็นเครื่อง 1,300 นะครับเป็น Sport High Connect นะครับปี 2019 เองครับทุกท่านฮะแล้วก็เลขไมล์นะครับ 67,000 นะครับถือว่าเลขไมล์ไม่ได้เยอะเลยนะครับแล้วก็สภาพที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นสภาพที่ค่อนข้างใหม่เลยนะครับ ดูดิฮะอันนี้ทางด้านหน้านะครับ มุมเอียงนะครับทางด้านขวานะครับ ด้านข้างนะครับ ดูสิฮะสภาพใหม่จริงๆนะครับด้านซ้ายนะครับ ด้านหลังนะครับ แล้วก็ติดป้ายทะเบียนชัดเจนเลยนะครับท่านก็สามารถตรวจสอบได้นะครับว่าอันนี้เป็นรถจริงๆนะครับแล้วก็เป็นรถที่นำมาขายนะครับซึ่งคันเดียวในโลกจริงๆนะฮะแล้วก็ดูสภาพล้อแม็กล้อยางนี่ฮะ ผมว่าค่อนข้างใหม่เนาะ นะครับเรามาดูรายละเอียดกันนะครับรายละเอียดของในตัวเว็บเนี่ยเขาก็จะแจ้งปีนะครับปีที่ผลิตรถเนี่ยก็คือปี 2019 นะครับเลขไมล์ก็คือ 67224 นะครับ 67,000 กิโลเองนะครับถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยก็เดือนหนึ่งใช้ไม่ถึง 3,000 กิโลเลยนะฮะ ถือว่าขับน้อยมากนะครับแล้วก็เป็นทะเบียนของกรุงเทพนะครับ ประเภทของเครื่องยนต์นะครับเชื้อเพลิงก็ใช้ของเบนซินนะครับเกียร์เป็นอัตโนมัติครับแล้วก็เครื่อง 1,300 นะครับสีรถที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็นสีบรอนซ์เทาเงินนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ครับแล้วรถคันนี้ก็ไม่เคยติดแก๊สมาก่อนเลยนะครับ แล้วก็พิเศษนะครับของ 724market เนี่ยนะครับ แล้วก็รถมือ 2 ตรงนี้นะครับ ท่านสามารถลองฟังเสียงสตาร์ทได้นะครับอ่ะเรามาลองฟังพร้อมกันเลยนะครับ เสียงเครื่องค่อนข้างเดินเงียบนะครับ แล้วก็เป็นเสียงเครื่องที่เดิน เรียบจริงๆนะครับ ที่เสียงท่านได้พัดลมเนี่ยนะฮะก็เป็นพัดลมหน้าเครื่องนะครับ ในกรณีที่เราเปิดแอร์หรือว่าเปิดอะไรต่างๆนะครับ มันก็จะมีพัดลมหน้าเครื่องเนี่ยที่ช่วยพัดนะครับ มาดูในข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็คือตัว Mazda 2 นะครับ 1.3 Sport High Connect นะครับ ปี 2019 นะครับ ไมล์เนี่ยครับอยู่ที่ 67,224 กิโลเนี่ยก็คือเลขไมล์ณวันที่ทำการตรวจสภาพนะครับ แล้วก็มีระบบนะครับเรียกว่า ABSM นะครับ Advanced Blind Spot Monitoring นะครับก็คือระบบเตือนนะครับเมื่อมีรถนะครับในจุดอับสายตานะครับขณะเปลี่ยนเลน นั่นหมายความว่าขณะที่ท่านขับขี่อยู่นะครับ แล้วก็ท่านอยากจะเปลี่ยนเลนเนี่ยนะครับ รถยนต์เนี่ยนะครับจะมีมุมอับสายตาอยู่นะครับ เพราะว่าตาของเราเนี่ยมองไปด้านหน้านะครับ แต่ว่าก็จะมีกระจกมองหลังที่ช่วยใช่ไหมครับ แต่ว่ามุมอับต่างๆนะครับก็จะอยู่ที่เสาเก๋งนะครับ ที่เป็นเสาของหลังคานะครับ ที่เขาเรียกว่าเสา A เสา B เสา C เนี่ยนะครับ ทางด้านซ้ายและก็ด้านขวาเนี่ยตรงเสาพวกนี้นะครับ จะทำให้เราเนี่ยมีมุมอับสายตานะครับ แล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยไม่สามารถมองไปเห็นได้นะครับ แต่ก็จะมีระบบช่วยฮะถ้าเกิดว่ารถคันนั้นเนี่ยอยู่ในมุมอับสายตาเรามองกระจกข้างก็ไม่เห็นใช่ไหมครับ เรามองกระจกหลังก็ไม่เห็นรถคันนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดทันทีที่เราจะเปลี่ยนเลนเนี่ยมันก็จะมีสัญญาณเตือนติ๊ดติ๊ดนะครับ ก็ถือว่ามีวัตถุนะครับที่อยู่ข้างๆรถท่านนะครับ ท่านก็จะได้ระมัดระวังแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนเลนนะครับ การอันตรายนะครับก็จะไม่เกิดขึ้นด้วยนะครับ ระบบนี้เรียกว่า ABSM นะครับ Advanced Blind Spot Monitoring นะครับ ก็มีให้ในคันนี้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีระบบนะครับ RCTA นะครับ Rear Cross Traffic Alert นะครับ ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตานะครับ ในขณะถอยหลังด้วยนะครับ ในขณะที่ท่านถอยหลังเนี่ยก็จะมีเรียกว่าระบบเตือนนะครับ มีเซ็นเซอร์เตือนอีกทีหนึ่งนะครับ Active Driving Display นะครับ จอสกรีนใสนะครับ แสดงข้อมูลขับขี่ที่สำคัญนะครับ ระดับความเร็ว ข้อมูลนำทาง Navigator นะครับ ก็มีจออยู่ด้านหน้านะครับ ซ้ายมือนะครับ ในกรณีที่ช่วยนะครับ เวลาอยู่บนแดชบอร์ดนะครับ อยู่หลังพวงมาลัยเนี่ยก็จะทำให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะรับทราบข้อมูลต่างๆเนี่ยผ่านจอ display นี้ได้เลยนะครับ ระบบ Sport Paddle Shift นะครับ ก็คือเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ด้วย ท่านสามารถที่จะเปลี่ยนเกียร์นะครับ เปลี่ยนเพิ่มขึ้นลดลงนะครับ อันนี้ขับเหมือนรถแข่งเลยฮะ Formula เลยนะครับ ก็เหมาะสมที่จะเป็นรถสปอร์ตนะครับ ระบบ Cruise Control ครับ ระบบควบคุมความเร็วคงที่นะครับ อันนี้ช่วยได้มากเลยนะครับ กรณีที่เราขับทางไกลนะครับ แล้วเราก็ล็อกความเร็วไว้นะครับ ท่านรู้ไหมฮะ เวลาท่านเหนื่อยล้าเนี่ย จริงๆเหนื่อยล้าเนี่ยนะครับ รถเป็นทางตรงธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ว่าเวลาเราเหยียบคันเร่งเข้าไปเนี่ยนะครับทำให้เราเกิดอาการเกร็งที่เท้านะครับ แล้วก็อาการเกร็งนั้นเนี่ยมันก็จะต่อเนื่องมาอยู่ที่หลังนะครับ สะโพกหลังของเรานะครับทำให้เวลาท่านขับขี่รถไปนานๆเนี่ยแล้วก็เหยียบคันเร่งไปนานๆเนี่ยนะครับทำให้ท่านก็เมื่อยล้านะครับ แขนขานะครับ แล้วก็ตัวหลังนะครับ ก็ทำให้ท่านเนี่ยมีความล้านะครับและนั้นเนี่ยระบบ Cruise Control เนี่ยก็ตรงนี้ก็จะช่วยได้มากเลยนะครับ รถคันนี้ครับรับประกันโดยนะครับทาง carro นะครับ Automall Assure นะครับ ก็รับประกันให้ท่าน 1 ปีเลยนะครับ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 30,000 กิโลนะครับ การันตีคืนเงินนะครับให้ท่านภายใน 5 วันนะครับ กรณีที่ท่านเนี่ย ไม่ตกลงนะครับ หรือว่าไม่เป็นไปตามเงื่อนไขต่างๆนะครับ ระบบ เรียกว่ามีรับประกันซ่อมแซมตัวถังนะครับแล้วอุปกรณ์ 30 วันนะครับ หรือ 5,000 กิโลนะครับ กรณีที่รถท่านเนี่ยไม่เป็นไปตามที่ชี้แจงกันนะครับ ผ่านการตรวจสภาพมาแล้วนะครับ 200 จุดนะครับ แล้วก็มี inspection report ทุกคันนะครับ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ท่านด้วยนะครับ แล้วก็เงื่อนไขต่างๆเนี่ยครับเป็นไปตามที่บริษัทนะครับกำหนดนะครับ ตัวการเช็คสภาพนะครับ ก็จะมีเรื่องของ Air Condition System นะครับ อันนี้เช็คมาแล้วนะครับ ก็คือ pass นะครับผ่านนะครับ ระบบช่วงล่างนะครับ ผ่านครับ ระบบเครื่องยนต์แล้วก็ระบบเกียร์นะครับ transmission ผ่านครับ แบตเตอรี่ผ่านครับ Major Accident นะครับ ไม่เคยมีนะครับ แล้วก็ Onboard Diagnosis นะครับ อันนี้เป็นระบบที่ตรวจนะครับสมองกลนะครับของทางรถยนต์นะครับ ทุกคันนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับ แล้วก็ยางแล้วก็เบรกนะครับผ่านครับ แล้วก็ความไม่สมบูรณ์ต่างๆนะครับ ไม่มีนะครับ ก็ผ่านไปอย่าง เรียบร้อยนะครับ ชัดเจนนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า รถต่างๆเนี่ย ใน รายละเอียดนะครับเรามาดูภายในกันนะครับ ท่านจะเห็นว่าภายในเนี่ยฮะอันนี้จอนะครับ display นะครับสกรีนใสนะครับและอันนี้ก็เป็นช่องแอร์นะครับแล้วก็มีปุ่มสวิตช์แอร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับเนี่ยแล้วก็มีปุ่ม control ที่พวงมาลัยแล้วก็มี paddle shift อยู่ด้านหลังตรงนี้ นะครับ เราเข้าไปดูใกล้ๆนี่นะครับจะเห็นว่าการวางนะครับพวงมาลัยแล้วก็หน้าจอต่างๆเนี่ยสามารถมองได้เคลียร์และก็ชัดเจนเลยนะครับสามารถท่านควบคุมนะครับสิ่งต่างๆได้นะครับเนี่ยครับสามารถที่จะเลือกนะครับโหมดต่างๆทั้ง Entertainment นะครับแล้วก็แผนที่นำทางนะครับ ดูจากภายในแล้วนะครับโอ้โหสมกับเป็นรถสปอร์ตนะครับแล้วก็มีการวางอะไรที่สวยงามนะครับเส้นสายต่างๆสวยงามมากๆนะครับอันนี้ก็เป็นเบาะด้านหลังนะครับ อันนี้จอด้านใกล้ๆนะครับแล้วก็มีตำแหน่งบอกเกียร์นะครับเห็นไหมฮะไมล์ 60,000 ไหมฮะไมล์ 67,000 นะครับชัดเจนนะครับ เกียร์นะครับอันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็ไฟด้านหน้าครับมีการจัดวางอย่างสวยงามนะครับแล้วก็มีไฟ LED ด้วยนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับก็สวยงามนะครับตามสไตล์ของ Mazda นะครับกระจกมองข้างครับเนี่ยนะครับแล้วก็ปุ่ม control นะครับทางกระจกหน้าต่างนะครับปุ่ม control ที่พวงมาลัยนะครับท่านสามารถรับโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับแล้วก็มี info ต่างๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะ เช็คตัว onboard นะครับที่อยู่ที่ dashboard นะครับ control ต่างๆนะครับก็จะเห็นว่ามี control ทั้งกระจกนะครับปัดน้ำฝนด้านหน้าด้านหลังนะครับแล้วก็มีระบบหน่วงเวลาด้วยนะครับ อันนี้เป็นสวิตช์แผงเกียร์นะครับแล้วก็สามารถเลือกทิศทางลมได้นะครับ เลือกนะครับอุณหภูมิได้นะครับ อันนี้เป็น control ของตัว display นะครับที่อยู่บนหน้าจอนะครับที่อยู่ตรงกลางรถนั่นเองนะครับบน dashboard นะครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดของ รถคันนี้นะครับทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันนะครับในกรณีที่ท่านเนี่ยจะคำนวณค่างวดนะครับว่ารถคันนี้นะครับ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็อยากจะผ่อนที่เท่าไหร่นะครับท่านก็สามารถที่จะมาเลือกตรงนี้นะครับเลือก rate อัตราดอกเบี้ยได้นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยจะเลือกที่ทางสินเชื่อไหนหรือไฟแนนซ์ไหนนะครับสมมุติว่าดอกเบี้ยเป็น 3.4% นะครับ 3.75 นะครับแล้วก็ท่านก็เลือกนะครับว่ามีตั้งแต่1ปีนะครับ12เดือนนะครับจนถึง84เดือนนะครับ7ปีเลยนะครับดังนั้นสมมุติว่าเราเลือกสักกลางๆนะฮะสัก48เดือนนะครับตัวเงินดาวนะครับเราอยากจะดาวเท่าไหร่นะครับเราก็สามารถเลื่อนจาก control ตัวนี้ได้เลยนะครับด้านซ้ายมือก็จะเป็นยอดที่ท่านขอสินเชื่อนะครับจัดเงินกู้นะครับส่วนด้านขวานะครับเป็นส่วนที่ท่านจะวางเงินดาวนะครับสมมุติว่าเราดาวสัก 20% นะครับดังนั้นเนี่ยก็ยอดกู้ก็อยู่ที่ 80% นะครับท่านก็วางดาวนะครับ 79,800 บาทนะครับแล้วก็มีเงินกู้ 619,200 บาทนะครับ ค่างวดก็จะตกอยู่ที่ 7,648 บาทนะครับ ถ้าหากดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ 3.75% นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการเสนอตรงนี้นะครับไม่ได้เป็นข้อผูกมัดนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นทำให้ท่านเนี่ยมองเห็นไอเดียนะครับ ว่าท่านเนี่ยซื้อรถคันนี้มาเนี่ยจะผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่ วางดาวอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ใช้จำนวนเดือนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เอกสารในการซื้อรถครับก็ง่าย ๆนะครับ กรณีที่ท่านนะครับมีเงินเดือนประจำนะครับ เป็นอาชีพที่มีเงินเดือนประจำ เช่น พนักงานบริษัท ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับ ท่านก็ใช้ statement ย้อนหลังนะครับ 3-6 เดือนนะครับ สลิปเงินเดือนนะครับ บัตรประชาชน แล้วก็ทะเบียนบ้านนะครับ กรณีที่ท่านไม่ได้มีเงินเดือนประจำนะครับ ท่านอาจจะประกอบอาชีพอิสระนะครับทำงานออนไลน์นะครับ หรือว่าทำงานต่างๆนะครับที่รับเป็น job นะครับ หรือว่าเป็นงานอิสระอยู่ด้านนอกนะครับ ไม่ได้รับเป็นเงินเดือนประจำนะครับ ท่านก็ทำ statement 6 เดือนย้อนหลังนะครับ เอกสารรับรองรายได้โดยมีผู้ค้ำประกันนะครับกรณีเงินดาวน์ต่ำนะครับ บัตรประชาชนนะครับรูปถ่ายกิจการนะครับ หรือว่าร้านที่คุณเป็นเจ้าของนะครับ ถ้าหากท่านค้าขายออนไลน์นะครับ Shopee Lazada นะครับ ถ่ายสต็อกสินค้าด้วยนะครับ สินค้าที่ท่านทำการซื้อขายครับ บิลใบเสร็จต่างๆเนี่ยนะครับ หรือว่าใบเสนอราคานะครับ ถ้ามีเป็นเอกสารนะครับ แสดงประกอบรายได้ของท่านนะครับสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ แผนที่บ้านแล้วก็แผนที่ทำงานนะครับ ก็เป็นเอกสารเบื้องต้นนะครับ ที่ทำให้ท่านเนี่ยไปขอสินเชื่อได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนการประกันภัยนะครับก็มาดูนะฮะ ประกันภัยเนี่ยชั้น1เนี่ยนะครับ ก็จะมีของกรุงเทพกับไทยศรีนะครับ อยู่ที่ประมาณสัก 15,000นะครับ ส่วนชั้น3นะครับก็จะมีของวิริยะกรุงเทพนะครับ ไทยศรีนะครับพรบมีของไทยศรีนะครับ อันนั้นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับของ Mazda 2 นะครับ 1.3 Sport High Connect นะครับปี 2019 นะครับ หากท่านสนใจนะครับ ก็สามารถที่เข้ามาดูได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับที่ด้านล่างนะครับ ท่านสามารถคลิกลิงก์นะครับ แล้วก็มาดูรายละเอียดต่างๆ ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าสนใจก็สามารถที่จะติดต่อ สอบถามได้นะครับที่ 099 440 5353 นะครับ ก็จะมีนะครับผมนะครับจุมพลนะครับ แล้วก็คอยให้รายละเอียดท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ สนใจก็คลิกลิงก์นะครับมาดูกันก่อนนะครับที่ 724 Market นะครับสำหรับขอวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับฟังนะครับ แล้วก็วันหน้าผมจะมาแนะนำรถหรือว่าสินค้าดีๆนะครับจาก 724 Market ให้ท่านอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ